ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยรรยงพวงราช ประชุมกับสมาคมโรงสีเมื่อวันก่อน 30 กว่าโรงสี ซึ่งเสนอ ให้ โรงสีนั้นเข้ามาช่วยเหลือชาวนา โดยการรับจำนำใบประทวน ในวงเงิน 50% ของมูลค่าใบประทวน รัฐบาลจะเป็นผู้จ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราร้อยละ 9 โดยระบุว่าจะนำงบกลางประมาณ 1,200 ล้านบาทลงมาจ่าย ค่าดอกเบี้ย ทั้งนี้เพื่อเยียวยาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับชาวนาก็คือสามารถที่จะได้เงินสัก 50% เอาไปใช้ก่อนเนี่ยนะครับในระหว่างที่กำลังแก้ปัญหาเรื่องเงินจำนำข้าวทั้งระบบ ก็ปรากฏว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นหลัง1วัน ที่มีการประชุมกัน ก็ปรากฏว่ามีโรงสีบางโรงสีก็ออกมาบอกนะครับว่าโรงสีนั้นเงินไม่พอ เพราะหนึ่ง จะต้องเตรียมเงินสำหรับการซื้อข้าวในฤดูการผลิตรอบต่อไป แล้วสอง มองในมุมว่า ควรจะให้ธกส.เป็นผู้ปล่อยกู้ให้กับชาวนาในประเด็นตรงนี้มากกว่า เพราะในที่สุด เมื่อรับจำนำใบประทวนจากชาวนา 50% สุดท้ายก็ต้องไปขึ้นเงินกับธกส.อยู่ดีทำไมจึงไม่ให้ธกส.เนี่ยเป็นผู้ปล่อยกู้ เพราะฉะนั้นก็มีประเด็นเสียงแตกในกลุ่มก้อนของโรงสี ยังไม่นับที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณธีรชัยภูวนาถนานุบาล แสดงความคิดความเห็นผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวานนี้นะครับโดยระบุนะครับว่า โรงสีนั้นไม่ใช่ทำธุรกิจการเงินเป็นการค้าปกติ เพราะฉะนั้น มันจะมีปัญหาในแง่ของข้อกฎหมาย ว่าจู่ๆไปรับจำนำใบประทวนที่ว่านี้ได้อย่างไร อันนี้เป็นมุมมองของข้อกฎหมาย อุปสรรคต่อมานะครับท่านผู้ชมครับก็คือชาวนาเองก็ส่วนใหญ่เท่าที่สำรวจตรวจสอบ เท่าที่มีกระแสข่าว ก็ไม่ยอมรับในแง่ของวงเงิน 50% ของมูลค่าใบประทวนที่ว่านี้ และประเด็นต่อมา คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าในส่วนของคุณยรรยงพวงราช ก็ระบุนะครับว่าสุดท้าย เป็นกรณีที่ต้องขออนุญาตกับกกต.เช่นเดียวกัน